วันนี้ออกรถไถ
สวัสดีครับ ผม ทีมงาน ช่างนี้บ้าน Chanel นะครับวันนี้ คือเก่าแล้วครับวันนี้ได้รถเกี่ยวมาใหม่นะครับ ผม กำลังมาหอดบ้านนะครับ เป็นคูโบต้านะครับผม DC 70 พัดนะครับตัวจีนะครับผมเป็นรถอุ้มนะครับ เพิ่งเอามาหอดนะครับผม ก็ราคาไม่ต้องเราถึงเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับรถใหม่ครับ นะครับเป็นรถอุ้มนะครับผม คูโบต้านะครับ 70นะครับ ตอนนี้เก็บบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ครับ รถเกี่ยวนะครับ ของเกษตรรุ่งเรืองนะครับผมแทรกเตอร์คอมโบนะครับ ครับผมรถใหม่มือหนึ่งนะครับ สังกัดคูโบต้านะครับผม แท็กเป็นไงนะครับผม
ถามนักแก้วบอกว่าผมอยู่ไหนมา อีกนิดนึงครับ
ครับหอดบ้านนะครับ เรียบร้อย เพิ่งเอามาหอดเมื่อกี้นะครับผม ท่านผู้ชมนะครับรับชมอยู่ครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามมานะครับ ใหม่ๆเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดมันๆครับปีนี้ พอได้พันในรถแกง รถเกี่ยวกับติดต่ออะไรนะครับ มีไม้เลยครับ ครับ โคโบต้านะครับ DC 70Gpus นะครับ รุ่นท็อปนะครับผม มันครับ นี่ครับ วันที่นะครับวันที่ เดี๋ยวเมืองชัด นี่ครับผมวันดีนะครับ ชื่อลูกค้านะครับผมนี่ครับ สายด่วนยังมีนะครับสายด่วน นี่ครับผมสีก็คือเอานะครับขาวสมนะครับ น้ำมันครับน้ำมัน B20 ตัวนี้รถอุ่มนะครับผมรถอุ่มเนาะ ประมาณรถ กระสอบนะครับ นี่ครับมีหลังคา
น้ำโค้กมีน้ำโค้กเด้ นี่น้ำโค้กลังหนึ่ง
ครับผมถ้าท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ชาวเน็ตบ้าน Channel นะครับผมวันนี้ได้รถเกี่ยวมาใหม่นะครับผม จากค่ายคูโบต้านะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวยามเกี่ยวได้สีรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็สวัสดีครับ